สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ด One Piece นะครับ ที่เราจะเปิดก็คือ One Piece OP05 นะครับผม หน้ากล่องก็จะเป็น Monkey D. Luffy นะครับผมเป็นเกียร์ 5 นั่นเอง ในกล่องก็จะมีทั้งหมด 24 ซองนะครับผม ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นการสุ่มการ์ดเพื่อความสนุกนะครับผม ถ้าหาสาระความรู้อาจจะไม่มีนะครับผม แต่อยากให้ทุกคนมาลุ้นด้วยกันนะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ คือใบแรกๆนะทุกคนมันก็ยังจะไม่มีแบบเป็นการ์ดพิเศษอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นใบธรรมดาก่อน อันนี้ซันจิสวยนะทุกคน การ์ดต่อไป อันนี้เป็นคนละซอนนะครับ แต่เป็นน่าจะการ์ด rare ธรรมดานะทุกคน แต่มีวีเวอร์บับค่อนข้างสวยนะครับ ไปกันต่อดีกว่าโอเคครับ มาลุ้นกันต่อ จะได้อะไรเอ่ย เห็นบีบบีบวับข้างหลังครับ จะเป็นการ์ดอะไร การ์ด rare หรือเปล่า SR ออกไวมากครับทุกคน แต่ว่าเป็นคิซารุนะครับผม พลเรือเอกนั่นเอง ไปกันต่อครับ ตื่นเต้นมากนะครับทุกคน อยากได้แบบ Ghost Rare เกียร์ 5 มาก แล้วก็เป็นการ์ดครบรอบ1ปีของการ์ด One Piece card game นะทุกคน จะมีแบบลายเซ็นอาจารย์โอดะครับ เห็นว่าราคานี่หลายหมื่นเลยนะครับผม เฮ้ย สีข้างหลังของทอง อะไรเอ่ย เป็นก็อดเอเนลนะครับผม ไปกันต่อครับ ซองที่ 4เป็นลูฟี่นะครับผม แต่น่าจะการ์ดธรรมดา ข้างหลังเป็นเปปโปะนะครับ น่าจะเป็นแค่การ์ด rare ปกติครับผม ไปซองต่อไปครับผม ซองที่ 5ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าจะได้การ์ดอะไร ข้างหน้าไม่ค่อยมีอะไรครับ อันนี้เป็นโรบินนะครับ การ์ด SR ออกอีกแล้วครับทุกคน เป็นทาฟันก้ารอนะครับผม ค่อนข้างสวยนะครับผม แต่ก็ยังไม่ใช่การ์ดที่เราต้องการนะครับผม นะครับ ซองที่ 6 ใบแรกๆก็ยังไม่มีอะไรเช่นเคยนะทุกคน ไปกันอย่างไวๆนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ใบนี้ก็สวยนะครับผมแต่ว่าเป็นใบธรรมดานะครับทุกคน ไปกันต่อครับ ซองนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะ ใบแรกก็เป็นเผ่ามังกรฟ้านะครับผม คิด เป็นแค่ใบแรปกตินะครับผม DX Drake นะครับใบเมื่อกี้ ต้องขออภัยถ้าแบบจำชื่อไม่ได้นะครับ ทุกตัวเพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับผม อาจจะจำได้แค่ตัวหลักๆนะครับทุกคน เป็น น่าจะการ์ดแรธรรมดาครับเป็นวีวีนะครับเจ้าหญิงวีวีของเรานั่นเอง ไปกันต่อครับซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะซองที่9นะครับผมทุกคน ใบแรกเป็นชอปเปอร์นะครับน่ารักมาก ไปครับ คุมะนะครับ เป็นการ์ดอะไรครับแดงๆเป็นการ์ดธรรมดานะครับผม อันนี้เป็นขอบทองนะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ต่อไปครับซองที่10แล้วนะ แกะไปมือสั่นไปนะทุกคนต้องขออภัยด้วย <laughs> ตื่นเต้นมาก ไปครับSR ออกอีกแล้วนะครับทุกคนเป็น God Enel นะครับ เป็นตัวละครที่ใครหลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับผม เท่มาก เป็นตัวที่ออกมาตอนแรกๆนะครับผมแต่ว่า จนถึงปัจจุบันก็ยังมีคนพูดถึงนะครับผม ไปกันต่อครับ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆครับข้างหลัง มาลุ้นกันครับจะเป็นการ์ดอะไร ออกแล้วครับเป็นการ์ด PA นะครับผม เป็นคิดนะครับกัปตันคิดนั่นเองสวยมากครับ ฟอยล์แบบวิบวิบวับวับมากๆครับใบนี้ ยังไม่ได้ซื้อซองมาใส่นะครับทุกคนเสียวเป็นรอยมากเลยพอดีรีบเปิดไปหน่อยยังไม่ทันได้สั่งซองครับสวยมากครับใบนี้ ไปกันต่อครับ ลูฟี่เกียร์5เราจะออกหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับผม ใบแรกเป็นโดฟามิงโกตอนเด็กนะครับ ขอบดำลูฟี่ครับ ไปครบรอบ1 ปีนะครับผม แต่ว่าไม่มีลายเซ็นนะครับทุกคน โอ้โห ดีใจเกอร์นะครับผม ถ้ามีลายเซ็นนี่เป็นใบที่เราตามหานะครับ ราคานี่อยู่หลายหมื่นเลยนะทุกคน เสียดายมาก ออกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ใบที่เราต้องการนะ โอ้โห แต่อาร์ตนี่ทำมาสวยมากนะครับผม โอ้เสียดายครับ ไปกันต่อเลยครับ ไม่น่าจะมีการ์ดอะไรดีๆออกมาครับ <laughs> ตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่า สีทองทองครับการ์ดปกตินะครับผม อีวานคอปนะครับ เป็นการ์ด leader นะครับผม ซาโบนะครับ หรือซาโบนั่นเอง ใบสุดท้ายเป็นใบ rare นะครับ ไม่มีอะไรครับผม ไปกันต่อครับจำไม่ได้แล้วครับว่าซองที่เท่าไหร่นะครับผม เป็นการ์ด leader อยู่แล้วนะครับ ต่อไป ก็เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับผม แต่ถึงเป็นการ์ด rare แต่ผมว่าต้องชมนะครับว่าเขาทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ไม่ใช่แบบเพียงว่าจะสวยแค่ SR หรือว่าเป็นการ์ด PA เท่านั้นนะครับ การ์ดธรรมดาก็ทำออกมาสวยนะทุกคน เหมาะสำหรับการสะสมนะครับ ปลูกกราฟครับ น่ารักมากครับใบนี้ ไม่มีอะไรครับซองนี้ ไปกันต่อครับ ซองนี้จะมีอะไรให้เราลุ้นหรือเปล่าครับ การ์ด rare ธรรมดานะครับผมไม่มีอะไร ไปต่อครับ ซองนี้จะมีอะไรไหมไม่มีอะไรครับผม เหลือน่าจะ5ซองสุดท้ายนะครับทุกคน จะได้หรือเปล่าครับลูฟี่โกลแลเกียร์5จินเบย์นะครับ การรอตอนเด็ก เป็น killer นะครับผม เป็นการ์ด rare นะครับ ไปกันต่อครับ นามิ โซโลครับใบนี้สวยนะครับผมเป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับแต่ทำออกมาค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผม4ซองสุดท้ายครับผมทุกคน มาลุ้นกันครับ ไม่มีอะไรครับซองนี้ ไปกันต่อครับ3ซองสุดท้าย ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับซองนี้2ซองสุดท้ายนะครับ เริ่มเปิดแบบรวดเร็วครับก็ไม่มีอะไรครับเป็นการ์ดแรกธรรมดาเฮ้ยนี่เป็นด้งพิเศษครับทุกคน สวยนะครับผม ด้งนี้น่าจะได้1บล็อกต่อ1ใบนะครับผมเป็นด้งลูฟี่นะครับ กับไคโดนั่นเอง น่าเก็บครับใบนี้ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นชิราโฮชินะครับผมการ์ดแรธรรมดา ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดการ์ดวันพีซเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราได้การ์ดอะไรบ้าง ก็จะเป็นคิส PA นะครับ แล้วก็จะเป็นลูฟี่ SR นะครับการ์ดครบรอบ1ปีนะครับทุกคนแต่ว่าเสียดายครับไม่มีลายเซ็นอาจารย์โอดะ นี่ก็จะเป็น SR ทัฟฟันก้ารอนะครับผมทุกคน แล้วก็เป็นคิซารุนะครับ SR อันนี้ก็จะเป็น God Enel นะครับ เท่มากใบนี้ ถ้าเป็น SR ธรรมดานะครับผม แล้วก็จะเป็นการ์ดด้งลูฟี่ซัดไคโดนะครับทุกคน ถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะได้1บล็อกต่อ1ใบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ